สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เลขรัฐบาลไทยออกนะคะ ยี่สิบแปด แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ โค้งสุดท้ายจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เพิ่นได้เมตตาส่งมาให้ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งมาให้แล้ว โค้งสุดท้าย ค่ะ โค้งสุดท้าย ปู่วัดป่าอุดรค่ะ อันนี้ อันนี้ที่เพิ่นให้มา ก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลขวัด เลขปู่วัดป่าอุดรค่ะ บาดนี้เพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้อง อันนั้นที่เพิ่นให้มาก่อนเนาะ โค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาจ้ะ จ้ะ วันนี้เรามาเขียนโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะของปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่วัดป่าอุดรให้มาแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้อันใหม่ที่เพิ่นให้มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เดี๋ยวนั่งเขียนจะเข้าก่อนจะเพิ่นให้มาเมื่อกี้นี่จ้ะ ปู่วัดป่าอุดรเพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นให้ สองแปดสี่จ้ะ สองแปดสี่ แปดห้าศูนย์จ้ะ สองห้า ศูนย์จ้ะ แล้วก็สาม สี่แปด อันนี้ของปู่วัดป่าอุดรเด้อจ้ะ สองตัวเพิ่นให้ห้าแปด กับแปดศูนย์จ้ะ เพิ่นให้มาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ เพิ่นให้มาจังสี่เนาะ เพิ่นให้เลข เพิ่นให้เลขสามตัวมาสี่หางค่ะ แปด สองแปด สองแปดสี่เนาะพี่น้องเนาะ ห้า แล้วก็แปดห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ แล้วก็สามสี่แปด สองตัวเพิ่นให้ห้าแปดกับศูนย์แปดเด้อพี่น้องนี่ ปู่วัดป่าอุดรเพิ่น ส่งมาให้นางจ้ะ เอา บาดนี้ก็เขียนให้เรียบร้อยแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เอาแคปเอาไว้เด้อจ้ะเด้อปู่วัดป่าอุดรค่ะ บัดนี้ก็มีหลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรเพิ่นก็ส่งปิ๊งมาให้ค่ะ เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ใช่ละไอ้หลวงพ่ออันหลวงพ่อพร ใส่นอบัดนี้หลวงพ่อพรนี่มาคือ โอ้ย บ่มีเนาะบัดนี้ หลวงพ่อพร อ่า งวดนี้บ่เห็นปู่หา เจ็ดแปดเพิ่นส่งมาให้จ้า อ้าวคือบ่มีแล้วบัดนี้ เอ้า เพิ่นคือส่งมาให้แล้วล่ะหลวงพ่อหลวงพ่อพร หายากยากเพิ่นบ่อันใส่ เพิ่นบ่ใส่ชื่อใน ไลน์ แม่จ้ะ ยามหาก็หายาก <laughs> มันกลับไปกลับมาคือบ่เห็น หลวงพ่อพร โอ้ยนี่เพิ่นบ่ใส่รูปหน้า ไลน์ เพิ่น นี่ก็พี่น้องเพิ่นเขียนส่งมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนั่งเขียนให้พี่น้องกันได้จ้ะโค้งสุดท้ายก็เพิ่นให้มาโค้งโค้งสุดท้าย โค้งท้ายสุด <laughs> โค้งสุดท้ายหลวงพ่อพรให้มากกับสามตัวตรง สามตัวตรงค่ะเด้อพี่น้อง หนึ่งห้าสองจ้ะ หนึ่งห้าสองแล้วก็ หนึ่งสามห้า หนึ่งห้าสองแล้วก็หนึ่งสามห้าแล้วก็ สองสองห้าจ้ะ แล้วก็ สามสอง สามห้า ห้าสองจ้ะ มีเท่านี้เด้อพี่น้องของหลวงพ่อพรเพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายจ้ะ โค้งสุดท้าย เพิ่นให้มาโค้งสุดท้าย เพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวโทรกลับไปจ้าทำคลิปอยู่นะคะ อ่า นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ค่ะหลวงพ่อพรให้หมดแล้วเด้อค่ะเด้อโค้งสุดท้ายเพิ่นค่ะ โค้งโค้งสุดท้ายหลวงพ่อพรค่ะให้มาหมดแล้วพี่น้อง อืม มันก็เบี้ยวมันก็เอียงเนาะเอ้า บาดนี้เฮาก็ ไปหมดแล้วเอาเนี่ยปูอันนี้ปู สี่ห้า หรือพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะพี่น้องนะเบิ่งเด้อค่ะเด้อปูสี่ห้า ค่ะเพิ่นให้ไปแล้วเด้อปูสี่ห้า บาดนี้ก็ สรุป รวมเลยเนาะพี่น้องเนาะปูสี่ห้าเพิ่นให้ไปแล้ว ปูสี่ห้า งามเลขงามคักพี่น้อง พระอาจารย์มีเซนส์ค่ะ พระอาจารย์มีเซนส์อ่า นี่เป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ สาวดำเอาลงให้หมดทุก อ่าทุกอาจารย์แล้วแล้วก็ทุกทุกเซียนที่ให้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ว่ามักตัวใดปู่ใดย่าใดก็ เอาโลดจ้ะ พระพระอาจารย์มีเซนส์เพิ่นก็ให้มาหางเดียว คือเก่าค่ะ บาดนี้ปู่ชัยวานค่ะ ปู่ชัยวาน ไอไอแคปเอาไว้ได้เด้อจ้ะ ปู่ชัยวาน ค่ะ ปู่ชัยวานให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยมีเท่านั้นละจ้ะของปู่ชัยวาน ต่อไปก็เป็น หลวงพ่อพรกันนะนี่นี่ใบแรกเพิ่นที่เพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ หลวงพ่อพรค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่งจ้ะ พิจารณาดูนะคะ อันนี้ก็คุณพ่อดำ คุณพ่อดำอุบลค่ะเพิ่นส่งมาให้หัวตั้งให้งวดแรกค่ะ คุณพ่อดำอุบลนะคะเพิ่นเฮาก็ให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า งวดแรกเพิ่นเด้อพี่น้องงวดแรกเพิ่น งวดแรกแหกหมานเพิ่นก็เพิ่นให้นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเลขซองที่สาวดำให้ประจำแล้วก็เขาแทบทุกงวดจ้ะ เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อพิจารณาเบิ่งค่ะ มักตัวใดก็จัดมักตัวใดก็ นำเลยค่ะ จะได้หายทุกข์หายยากเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่อาจารย์อลิสาเพิ่น เหลืออยู่ใบเดียวนี่พี่น้อง อืม เอาร่วมกันเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะร่วมกันเลยค่ะเพราะว่ามันนั่นโค้งสุดท้ายแล้วมื้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วจะมื้ออื่นก็ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ รวมให้เลยนะคะพิจารณาเบิ่งเลยเด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่งเลยจ้ะ รวมตัวเลขให้เป็นที่เรียบร้อย ก็เหลือตั้งแต่คลิปสูตรสาวดำเด้อบัดนี้พี่น้องพุ่นละคลิปต่อจากนี้พุ่นละจังสิเป็นคลิปสูตรสาวดำจ้า พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็น สรุปสาวดำสรุปเลขให้ท่านมีเท่านั้นล่ะค่ะบัดนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนค่ะ เอามาสร้างว่าแต่มัน สายเสียบชาร์จโทรศัพท์กะโอ้ย แนวอยู่ผู้เดียวเนาะ แต่ว่ามันจังใดล่ะมันเป็นวินวินมองมองอยู่บัดนั่ง โอ้ยเป็นวินเป็นอันนั้นเลยบัด นี่เด้อค่ะของหลวงพ่อพรที่เพิ่นให้มาให้โค้งสุดท้ายค่ะ หนึ่งห้าสองสองสองห้า หนึ่งสามห้าสองตัวก็สามสองสามห้าห้าสองจ้ะ เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีแห้ง ทุกผู้ทุกคนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยพอได้ใส่ได้สอยพอได้ใส่หนี้ใส่สินก็จักเล็กจักน้อยก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอแต่อย่าให้ถือแบบขาดทุนเนาะ มันถือขาดทุนแล้วมันบ่มีคำเว้า <laughs> ถือขาดทุนก็บ่มีความเว้าแล้วบัดนี้ โอ้ย <laughs> จักสิว่าจั่งใดล่ะติ ถือขาดทุน <laughs> เอ้าเรียบร้อยหมดแล้วบัดนี้พี่น้องหมดแล้ว เอามาสุกี้สุกี้แล้วบ่มีแล้วบาดนี้ เอา ว่ากันไปบัดนี้เฮา ผู้ถือก็ร่ำรวยไปผู้ยังบ่ทันถือก็ถืองวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อจากคลิปนี้ก็สิเป็นคลิป อ่าเฉพาะสูตรสาวดำจ้ะ สูตรสี่ตัว สูตรสี่ตัวสูตรห้าตัวสูตรหกตัวสูตรเจ็ดตัวค่ะก็สิมี เฉพาะเลขของสาวดำเนาะพี่น้องเด้อต่อจากนี้ไปต่อจากคลิปนี้ค่ะ จัดไว้ก่อนค่ะพี่น้องจะได้ ต่อจากคลิปนี้เป็นสูตรของนางจะเป็นสูตรสาวดำเด้อพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้ โชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย เอา